ก็เคยถามน้องๆนักบอลที่วิ่งอยู่ในสนามว่า น้องเคยได้ยินเสียงพี่ตะโกนไหมน้องบอกได้ยินมากพี่เสียงดังก้องมากชัดมาก นี่แหละคือเหตุผลที่เราเข้ามาเชียร์บอลในสนามกันแล้วมาให้กำลังใจน้องๆถึงขอบสนามครับทุกนัด
ถามว่าเสียงเชียร์มีความสำคัญกับนักเตะไหม มีมาก เพราะว่ามันคือกำลังใจ
ที่ประทับใจเลยนะคะ ตอนไปเชียร์ก็ตอนบอลยิงเข้าอะค่ะ แล้วก็แบบ ทุกคนแบบเฮขึ้นมาอะไรอย่างนี้ค่ะ รู้สึก ประทับใจมากๆ
มีความรู้สึกว่าทีมเราน่าจะมีโอกาสขึ้นไทยลีกได้นะครับ แล้วก็หวังว่าระยองจะอยู่ไทยลีกได้ยาวๆเลยครับ ก็ฝากบอกน้องๆนักเตะและถึงทีมงานเลยนะครับ ว่าในสนามเป็นหน้าที่ของน้องครับข้างสนามเป็นหน้าที่ของพวกพี่ครับพวกพี่เชียร์อยู่ให้กำลังใจตลอดทุกนัด ชนะก็ด้วยกันแพ้ก็ด้วยกันนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ เราเชียร์อยู่
I am like here for around uh, three years already, so I know the fans ระยอง เอฟ ซี already, and uh, I know you can support us, and uh, your support is very important every game and uh, every minute. Uh, believe in us. We know in the football we have like good moments and hard moments, but uh, when we are in the field, we give your maximum, we give your hundred percent for be the team on the top, because we know we have potential, we have uh, good players. We know it's hard too, but we still fighting.
ถ้ามีเสียงเชียร์ของแฟนบอลระยองแล้วก็ชาวระยองครับ พวกผมแบบจะมีแรง กระตุ้นตัวเองแล้วก็แรงวิ่ง มากขึ้นกว่านี้แน่นอน ผมคิดว่าแบบถ้าไม่มีแฟนบอลเลยก็แบบเราจะเล่นไปทำไม เล่นไปเพื่ออะไร แต่ถ้ามีแฟนบอลเข้ามาแบบมันเป็นแรงกระตุ้นชั้นดีแล้วก็แบบให้เราฮึกเหิม ก็ขอบคุณแฟนบอลทุกๆคนที่แบบ ตามเชียร์ตาม support พวกผมตลอดครับ
สวัสดีค่ะ ใบเฟิร์นณัฐชาปณิธานธรรมนะคะ เป็น Club Ambassador ของระยอง เอฟ ซี ค่ะ ตั้งแต่เฟิร์นเข้ามาเนี่ย แฟนบอลระยองก็ต้อนรับเฟิร์นเป็นอย่างดีเลย ไม่ว่าจะเป็นการตะโกนเรียกชื่อในสนาม หรือมาขอถ่ายรูปได้การต้อนรับอย่างอบอุ่นจากแฟนคลับระยองทุกคนเลยนะคะ ก็ในฐานะ Club Ambassador ของระยอง เอฟ ซี นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนชาวระยองทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนระยอง หรือว่าเป็นคนต่างจังหวัดที่อยากมาเชียร์ระยอง เอฟ ซี นะคะ ก็มาร่วมส่งเสียงเชียร์กันในสนามกันเยอะๆ เพราะว่าเฟิร์นเชื่อว่าเสียงของแฟนบอลทุกคนนะคะ จะมีค่ากับนักเตะแล้วก็ทีมระยอง เอฟ ซี มากๆเลยค่ะ เราก็เหลืออีก สอง แมตช์สุดท้ายในบ้านนะคะ เฟิร์นก็อยากจะให้ชาวระยองทุกคนเนี่ยรวมพลังกันมาที่สนามระยองนะคะ มาช่วยส่งเสียงเชียร์ให้ดังๆ แล้วก็มากันให้ล้นสนามไปเลย มาส่งกำลังใจให้นักเตะของเรานะคะ สู้เพื่อทีมระยองของเราเพื่อที่จะได้ไปลุ้นเล่นเพลย์ออฟแล้วก็ขึ้นไทยลีกกันค่ะ One ระยอง One Spirit.